สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ถาวรบีชวิลเลจรีสอร์ทแอนด์สปาภูเก็ตนะครับ เรามีภารกิจส่งมอบรถ Thor วัน Plus คันที่ สี่ กันแล้วนะครับ แหมมาแล้วครับพนักงานผู้ ใช้รถนะฮะก็มารับส่งมอบกัน เห็นไหมครับว่าของเดิมเป็นสามล้อพ่วงข้างเนอะซึ่งก่อทั้งมลพิษทางเสียงแล้วก็ทางอากาศด้วย รบกวนแขกที่มาใช้งานกัน นะฮะวันนี้ทางเจ้าของเนี่ยเขาก็เลยสั่งซื้อรถสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุก Thor วัน Plus นะครับเป็นคันที่สี่แล้วนะครับ เพื่อให้พนักงานเนี่ยได้มาใช้งานได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ซึ่งคันแรกเนี่ยก็ไปใช้งานสวนนะครับ แล้วก็งานจัดเลี้ยงต่างๆ คันนี้เนี่ยก็ใช้งานในการจัดส่งผ้า แล้วก็เก็บผ้าตามห้องพักนะฮะเราดูบรรยากาศของถาวรบีชกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ วิวเป็นไงครับ สุดยอดเลยสวยมาก ยังไงเนี่ยมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ